เปิดภาพเบิร์ดแฟนแตงโมไปรับรถหลังเตรียมกลับไปขายน้ำส้มอีกครั้ง เชื่อว่าหลายๆคนคงยังเสียใจกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกได้ว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว และถึงแม้ว่าจะผ่านมาราว2 สัปดาห์แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง แตงโมนิดาโดยการจากไปครั้งนี้ของแตงโมนิดา นับว่าเป็นข่าวที่เศร้าสะเทือนใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากที่แตงโมนิดาเสียชีวิตก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับเบิร์ดแฟนแตงโม ผู้ชายที่ใครๆก็ยกย่องให้ว่าเป็นรักแท้ของแตงโมนิดาทำทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้โดนชวนเข้าวงการบันเทิงก็ไม่เอา อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแอนนาทีวีพูได้ออกมาเผยข่าวว่าเบิร์ดแฟนแตงโมทำเสื้อออกมาขายจำนวน 1,000 ตัวซึ่งเป็นเสื้อที่ช่วยกันออกแบบกับแตงโมนิดาและแตงโมก็ยังชอบมากๆอีกด้วย ล่าสุดทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกโพสต์รูปภาพของเบิร์ดพร้อมข้อความว่า พี่เบิร์ดมารับรถไปขายน้ำส้มฝาก support กันด้วยนะคะ #เบิร์ดแฟนแตงโม ซึ่งก็มีทางด้านชาวเน็ตเข้ามาเป็นกำลังใจให้อย่างมากมาย